เอาล่ะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเสียงมันเบายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีเอ่อคุณยายนอนอยู่ด้วยอะครับไม่ค่อยอยากจะเสียงดัง อืมเอ่อจะมาพามาดูเซตของดาร์คลูลูเบลเนาะที่เอาไว้เก็บแจประจำเนาะ เป็นตัวที่เก็บแจง่ายเพราะว่ามันเป็นตัวสายวิกเนาะ ถ้าสายล้มอ่ะจะได้ทีละสอง แต่ถ้าเกิดไปกับคนในครอบครัวเนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเพื่อนอยู่ในครอบครัวอะไรแบบเนี้ยให้ไปเล่นไลน์วิตอรี่ด่าน ด่านจำพวกอ่าเมิร์ชแลนด์เนี่ยมันจะเร็วเนาะ บางทีผมเก็บแจวันให้เต็มสามสิบไม่ถึงสิบห้านาทีอะเอาละเซตที่ผมจะเล่นเป็นเซตอ่าหมวกเนาะหมวกหมวกแห่งลาเนาะ อันนี้ผมปิดมานานแล้วเนาะเป็นหมวกแรกๆเลยที่ผมปิดมา ปิดมาพร้อมกับไอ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 ตัวนี้เลยเนาะเครื่องสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะถามว่าเดี๋ยวนี้มันยังฮิตอยู่ไหมตัวนี้ก็ยังพอได้นะแต่มันจะแพ้ทางพวกที่มันมียกเลิกข้ามทางเยอะๆอ่ะเพราะมันจะไม่ขังกงเพราะมันไม่ได้เป็นขังกงเนาะแล้วก็หมวกใบที่สองที่ผมอันที่สองที่ผมจะใช้จะเป็นทางด้านของดูดกงแดงเนาะแล้วก็เปลี่ยนเป็นยานเป็นเลมอนมอนเตอร์แล้วก็ใช้เป็นหลุมอ่าเครื่องกำเนิดแม่นยำถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นมือใหม่อ่ะยังไงมันจะแจกให้อยู่แล้วเนาะคือมันจะคล้ายๆกับไอ้หลุมแดงเลยตรงที่มันตกหลุมแล้วมันสามารถว้าไปในแถวได้แต่ข้อแต่มันคือต้องสร้างแลนเท่านั้นมันถึงจะมันถึงจะสร้างหลุมดำได้เนาะแล้วก็ข้อเสียของมันคือห้าสี่สิบห้าเองเนาะมันก็เลยอาจจะทำให้ต้องลุ้นหน่อยเออต้องพึ่งมันหน่อยนะเดี๋ยวโอเคแล้วก็เออจริงๆนะเซตเนี่ยผมว่าถ้าจะให้มันแบบลงลีกได้เลยก็จะเป็นตัวตัวนี้เนาะเปลี่ยนหมวกลาเป็นหมวกป้องกันหรือหมวกไทเทเนียมเนาะมันจะทำให้ไม่โดนล้มง่ายๆเนาะเพราะผมเจอปัญหานี้มาบ่อยเหมือนกันก็คือโดนล้มง่ายครับแค่แบบยังไงใบไม้พัดก็ล้มแล้วอะเออมันบอบบางมีโล่ชั้นเดียวแบบเนี้ยมันจะไปกันอะไรชาวบ้านเขาได้ใช่ไหมล่ะลูลูเบลเนี่ยเป็นตัวสายล้มและวิกที่ดีนะขึ้นอยู่กับการจัดที่แต่ส่วนใหญ่เขาจะจัดมาเป็นล้มเนาะเพราะเนื่องจากความสามารถมันก็วิกได้ง่ายอยู่แล้วเนาะมันและเป็นตัวที่สลายโล่ได้ดีมากเลยนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เจอไปทางด้านซิดเนาะเฉยๆโอเคไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องระวังไอ้ป้ายก่อสร้างด้วยนะ
ยินดีต้อนรับสู่เมิร์ชแลนด์สร้างเมืองใหญ่ Double สี่ขึ้นรถไฟใต้ดิน
มีแปลนนั้นด้วยนะแปลนอุปกรณ์เขียนแบบลอยฟ้า
สี่
เอาละเขาติดเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มาแล้วครับปัญหาเนาะ เลยทำให้เราวิกยากขึ้น โอเคเอาวามกลับมาไว้สร้างแลนเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ลายแรกควายมากเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับเราเล่นลายที่สองไปเลยเนาะ
Double สิบ
มันจะค่อนข้าง combo กับเป็นตัวตัว Lemon Monster เนาะ คือไม่ใช่แค่ combo กับ Lemon Monster อะไรที่เป็น
สร้างแลนด์มาร์ค
red
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นพวก Red Monster ญาติๆมันอะ combo กันหมดเลยครับ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
ตาฉันแล้ว
ขยายสองขั้นสำเร็จสี่
โอเคครับเบิ้ลสี่เนาะ โอ้โหเสียงดังจริงๆเลยหูฟังก็ไม่มี เอ้าเราไม่ออกอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหหมดเลย
ตาฉันแล้ว
แผน
สิบ
แผนมาแผนก็แผน work จริงนะแต่ว่า ถ้าไม่ ถ้าไม่เป็นตามที่เราต้องการก็จบเนาะ โหแล้วไม่ออกเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
สี่ ตาฉันแล้วดวง
กวาง กวางจากมันเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่เลย เอาไงดีวะ อ่า กันมันทอยสิบสอง อาญาราชา
สี่
โอ้โอ้ my god เชิดไม่ออกเลย เชิดเจ็ดสิบไม่ออกเลยไม่อย่างนั้นผมจะเชิดเขาลงก่อน
เก้า
บอกเลยว่างานงอกครับโจรเตะด้วยโอ้โหหนักละกู
ตาฉันแล้ว
เสียงดวง
ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ
จะเบิ้ลให้ไหมไม่เบิ้ล
หก
โอเค
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ซื้อตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเขามาสร้างกัน มาดูกันว่ารอบนี้หลุมโอ้ยไม่ออกอะไรมันยังไม่ออกเลย
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เฮ้ยไม่ออกครับ
ขยายสองขั้นสำเร็จ
ไอ
เก้า
้ โคตร แย่ว่ะ ผมทอยเขาไปไหนดีอ่ะผมยังไม่อยากลุมเขานะ ผมทอยให้เขา
Double หก
เนี่ยเนี่ยทอยแบบนี้มันออกเบิ้ลนะ
เก้า สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ก็ออกดีเหมือนกันนะเนี่ย ผมจะโดนเขาดักได้หรือเปล่าโอเคเขาเลือกที่จะวางดักเนาะ ตอนนี้ Lemon Monster หกเปอร์เซ็นต์เขาลดไปเหลือสาม
ตาฉันแล้ว
อ่าดักไว้นี่ก่อนเนาะเผื่อเขาจะมาวิก โอ้
แปด
my god ทอยได้ห่วยแตกมากเลย เต๋าใหม่แต่มันทอยโง่นะไม่รู้เป็นอะไร
สร้างแลนด์มาร์ค ขยายสองขั้นสำเร็จ
เริ่มมีความรู้สึกว่าอยากจะล้มละลายมาแล้ว
Double สี่ เย
ผม้จ่ายเลยโอ้โห อย่าง ไม่มีความรู้สึกที่จะบรรยาย
เจ็ด
เสาใหม่นี่เป็นอะไรไม่รู้นะ เป็นเสาที่เบื่อเสาอื่นมากที่สุดเลยนะ
ตาฉันแล้ว
แต่ก็ยังพอได้ เรียกได้ว่าสนุกไม่รับประทาน
Double
เออพอได้ห่วยมาก
สอง
โอเค ยังหวังพึ่งได้อยู่นะเลมอนมันเตอร์
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ออกแล้วโอ้ ได้ ให้มันได้
Double สิบสอง
เธอเก่งมากมิสซิสซี
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
มาก
ตาฉันแล้ว
จี้เลยครับ กดจี้หวังผล โอ้โห
เจ็ด
ออกสามหวังสามห้าออกเจ็ดเลยไม่เกรงใจใคร มันเอาตายทาง
สุดยอด
ไปแล้ว
คือเมืองถูกสร้างแลนด์มาร์ค
แล้ว เนี่ยเรารีบได้
ขยายสองขั้นสำเร็จ
เมืองที่แพงที่เอ้าแล้วเขามาทอยตก
สิบ
กับดักล้มละลายเลยเหรอ โอ้โห โคตรเลย มันยังได้เลย อุตส่าห์ตั้งใจวิกโดนล้มใช่ไหม
สุดยอด
ไม่
สร้างแลนด์มาร์ค ขยายสามขั้นสำเร็จ
มีบักเสียงไหม เออมันต้องอย่างนี้
Double สิบ
เดี๋ยวผมจะรอในเมืองเราเมือง
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
จบ
ขยายสามขั้นสำเร็จ ฮ่า
เดี๋ยวผมจะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไป อ๋อเห็นไหมฮะ ถ้าเราวิก ตอนที่มีเงินประมาณ เจ็ดแปดสิบ เอ็ม ขึ้นไปเนี่ย คุณก็จะได้สามหมื่นเหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่วิกแบบสายวิก turn เดียวลูลูเบล เอ่อ หรือว่าพวกจำพวก จำพวกตัวนั้นอะ จำพวกตัวไอรินลูลูเบล ดาร์กลูลูเบลเนี่ย มันจะค่อนข้าง ได้แต้มน้อยเนื่องจากมันจะเป็นวิกหลายวิกแบบ one turn kill อะไรแบบนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นแต้มมันก็จะน้อยๆอยู่ แต่ถามว่าข้อดีของมันคืออะไรเก็บเจสบายเนาะ ทางด้านลูลูเบลเนี่ยเป็นตัวที่ผมคิดว่า ถามว่ามันมันโหดที่สุดในเซิร์ฟไหมก็ไม่นะฮะเนาะ ถ้าผมว่าแบบผู้เล่นมือใหม่อยากมีตัว สักตัวนึงที่เอาไว้ไต่ lead เลยนะ ต่อให้จี้ไม่ได้เรื่องแค่ไหนอะยังไงก็เอาไปถูๆไถๆเล่นใน lead ได้เนาะ ดีไม่ดีเก้า win เนาะ ก็จะเป็นชาละวันเนาะ ตัวไม่ มันมีหลายตัวแหละ แต่ผม ค่อนข้างรู้สึกว่าถูกใจในชาละวัน คือความสามารถมันอะ คล้ายๆกับนาโอมิ แต่นาโอมิจะไม่มีตรงที่เป็นยาน แต่ชาละวันเนี่ยความสามารถมันเข้ากันเลยครับ ความสามารถแรกคือเป็นยานแท้ๆเลยเนาะ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเป็นดูดคล้ายๆนาโอมิ แต่เปลี่ยนความสามารถที่สองเป็นสลายโล่สิไอ้สลายป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ไอ้พวกป้องกัน ห้าสิบ ป้องกัน ยี่สิบเก้า อ่ะ มันจะไม่มีปัญหาเลยเว้ย เพราะมันมีโอกาสสลายได้เนาะ นั่นหมายความว่าอะไรก็คือ ต่อให้คนมีไม่มีหมวกอะไรเลยแบบมีหมวกแบบหมวกเริ่มต้นหลุม หลุมที่เขาแจกให้ จี้ที่เขาแจกให้อะไรแบบนั้นอ่ะคุณก็ยังสามารถเอาไปไต่ลีดอะไรแบบนี้ได้อยู่ ถึงมันจะจี้ไม่จัดเต็มแต่ก็ถูๆไถๆและความโหดมันก็ยังมีอยู่ เนื่องจากมันมีปัญญาแล้วก็ความสามารถที่สอง ก็คือดูดโอลิมปิกมันเข้าเออพวกเนี้ยมันเข้ากันได้อะเออ ความสามารถมันอิงให้กันและกันโดยไม่ต้องพึ่งจี้เพิ่มเติมเนาะ ส่วนจี้อื่นๆที่เขาใส่ไปก็เพื่อให้มันแข็งแกร่งและไม่โดนล้มง่ายนั่นเอง แต่ส่วนตัวผมเนี่ยตามหาอะไรก็จะตามหา ตัวนี้เนาะเอ่อดะเนี่ยฮะชาละวัน มันเป็นตัวที่ล้มโหดนะ เป็นตัวสายล้มสุดโหดแต่เห็นได้เลยชัดๆเลยก็คือ ตัว top ห้าเนี่ยจะเป็นวิกเกือบทั้งหมดเลยนะดาร์กซิด บิสกิต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวบิสกิตเนี่ยมันสามารถจัดเป็นล้มได้นะ แต่ถามว่าตัวละครมันเอื้อกับอะไรสายวิกมากกว่าเนาะลูลูเบลก็ได้นะครับ จัดมาเป็นล้มก็ได้หรือจะมาจัดแบบวิกจ๋าๆเลยเนาะ แต่สำหรับถ้าจะเอาวิกจ๋าๆก็แค่หลุมนี้หลุมเดียวก็อยู่แล้วนะผมว่าโปกาเลมอนวันเตอร์เนาะ แล้วก็เอาดูดมาอีกสักชิ้นหนึ่ง มันก็จะกลายเป็น เน้นวิกเลยเนาะส่วนที่ดูดก็คือเอาไว้แบบ กันล้มช่วยล้มในกรณีที่วิกไม่ได้นั่นเอง ไวอาชาเนาะไวอาชาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ เน้นล้มละลายก็คือส่งไปด้วยกันนั่นแหละเนาะ เนี่ยส่งไปด้วยกันเนี่ยเนาะ ส่วนสีการนี้ก็เป็นเออเป็นญาติกะเป็นคุณเป็นคุณพี่ของ ตัวไอรินเลยเนาะเนื่องจากมันเป็น ความสามารถเดียวกันเลยแค่เอามาเพิ่มเปอร์เซ็นต์กะ เอาถังสีไปป้ายให้มันเป็นอีกสีหนึ่งอะอารมณ์เหมือนกับ เอ่อไอรินที่ถูกปลุกอะไรแบบนั้นอะความสามารถก็จะเพิ่มมานิดหน่อยเนาะแล้วก็มีความสามารถที่สองก็คือ ความสามารถยกเลิกค่าบัตรทางเนาะก็ไปไหนก็ได้ในแถวเนาะ เป็นความสามารถผ้าคลุมนี่ใช่ไหม อ่าใช่ใช่ความสามารถผ้าคลุมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆของที่ตัวละคร top ห้าแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ตัวที่แบบ top ถ้าเกิดคุณได้มาแล้วรับประกันเลยว่าต่อให้จี้ไม่โหดคนก็เอาไปไต่ลีกได้ง่าย อาจจะไม่อาจจะไม่สุดแต่ก็ พอถูๆไถๆไปได้เนาะอย่างที่บอกตัวนี้เนาะชาละวันเนาะ การ์ดนี้การ์ดเดียวทำให้รหัสคุณสบายได้เยอะเลยเนาะ ซึ่งส่วนตัวผมก็ตามหาอยู่ด้วยเพราะว่าเอาไว้ลงลีดเพชรอะไรแบบนี้เนาะ รู้สึกว่าเขาเอาออกแล้วนี่ลีดเพชร เอาไว้ลีดแชมเปี้ยนอะไรแบบนั้นเนาะเพราะผมเล่นมาเคยได้ลีดแชมเปี้ยนวินเก้าครั้งเดียวในชีวิตเลย และตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้สักทีหนึ่งเนาะ ที่เครื่องราง top top ก็จะเป็นมอนเตอร์ ทาโร่ ซูเปอร์ซูเปอร์อะไรวะซูเปอร์แปนเทเลนะ หมวกไทเทเนียมดำ Jetpack Double Wing เนาะ อันนี้เหมาะสำหรับสายวิกเนาะ รองเท้าโล่เอ้ยรองเท้าเออถูกแล้ว รองเท้าโล่จะเหมาะกับพวกที่เป็นสายคู่กับแผ่นยานอะไรแบบนี้เนาะ สายลมซะส่วนใหญ่นะตัวอย่างเงี้ย อันนี้ก็อีกจี้หนึ่งที่ต้องมีเนาะ เพราะว่ามันกันป้ายของหนูเอื้อยอะไรแบบนี้ได้เนาะ แล้วก็กันวิกได้ด้วยเนาะ ส่วนใหญ่ที่ใส่ไปก็จะเป็นใส่ได้กับทุกตัว เออ พูดง่ายๆเนาะ มันสามารถไปประยุกต์ใส่ได้กับทุกตัวเนาะ แต่เท่าที่เห็นนะ ก็จะใช้เป็นพวกตัวแบบที่ต้องวิก ต้องวิก เป็นตัวชิงวิกโหดๆ turn แรกอะไรแบบนี้ เช่นดักซิตเนาะ เพราะถ้าเกิด ดักซิตโดนป้าย ป้ายเมืองเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเนาะ เพราะถ้าเป็นด่าน merge land อะไรแบบเนี้ยเขาสามารถ เอ่อ ลงไป merge ซ้ำอีกรอบหนึ่งได้เนาะ นั่นคือความโกงเนาะ คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละเนาะ มาเล่น มาเล่นลงคลิปไปงั้นงั้นแหละ ลงคลิปเรื่อยๆเนาะ จะได้ไม่ช่องจะได้ไม่ร้างเนาะ แล้วก็มาทำมาดูเซตมาตรฐานของทางด้านลูลูเบลเนาะ ก็เซตประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นหลุมดำไอข้างต้นเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหมวกไทเทเนียมหรือหมวกกำแพงเหล็กเนาะ แค่นี้ก็จะได้ลูลูเบลแล้วเนาะ นี่สาเหตุที่ผมมาแนะนำคือเนื่องจากลูลูเบลมันเป็นตัวที่ความสามารถไม่ซับซ้อน ไม่ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ การเล่นก็มีสไตล์ไม่มากเท่าไหร่อ่ะ เออ เล่นง่ายๆ ไม่ยากเกินเนาะ เป็นตัวที่ skill เข้าใจง่ายนั่นเองเนาะ ก็คร่าวๆก็สำหรับประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เองนะครับเนาะ สำหรับใครที่อยากจะตามหา Dark ลูลูเบลเนี่ย ก็รอมันเลหลังเนาะ เพราะเนื่องจากผมเนี่ยปิดเว้นมาตอนที่มันมา มาแบบครั้งแรกเลยอะเออ ก็รอตอนที่มันมาเลหลัง ซึ่งอาจจะเป็นประมาณเดือนหน้านี่แหละเนาะ ไม่น่าจะมากเกินไปหรอก ไม่น่าจะนานเกินไป เพราะมันก็เป็นตัว top ๆเหมือนกันเนาะ ส่วนถามว่าพี่จะผมจะทำเว้นเมื่อไหร่ก็รอดูเว้นจี้ที่จะมาเนาะ เว้นจี้ไหม เว้นการ์ดเนาะ เผื่อจะมาเป็นเลหลัง เพราะเขาจะเว้นประมาณสามถึงสามถึงห้าเว้น แล้วก็มาเลหลังรอบหนึ่งเนาะ มาเลหลังบางทีก็มาทั้งจี้มาทั้งการ์ดแล้วคือการ์ดเสร็จเว้นต่อไปเป็นเลหลังจี้เลยเนาะ ซึ่งก็เห็นจากการเลหลังครั้งที่ผ่านมาก็คือหลังหักกันไปเลยทีเดียวเนาะ เพิ่งซื้อการ์ดมาสดๆร้อนๆ วันต่อมาเอามาเอามาเลหลังเฉย อย่างได้เลย บอกเลยเกมเศรษฐีเนี่ยอย่างได้เนาะ <laughs> เอาล่ะก็ทั้งนี้นะ ก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันก็คือสำหรับใครที่ช่วงนี้เรียนหนังสืออยู่ก็ขอให้ตั้งใจเรียนกันนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สิบเก้า ด้วย ถ้าเกิดไม่ ถ้าเกิดคุณไม่ตั้งใจเรียนก็ไม่มีใครมาช่วยคุณแล้วนะครับเนาะ คุณ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะมันไม่เหมือนที่โรงเรียนที่จะไปถามเพื่อนไปขอ ดูของเพื่อนได้แบบเนี้ย ทั้งซึ่งยิ่งขึ้นชั้นแบบมหนึ่งหรือมสี่เนี่ยเพื่อนก็แทบจะไม่รู้จักกันดีไม่ดีไม่รู้จักสักคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นก็ พยายามพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดเนาะอาจจะไม่ต้องฟังตลอดแต่ก็พยายาม ฟังสักครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะได้เข้าใจและอีกอย่างหนึ่งคือแว่วๆมาจากโรงเรียนผมนะจะมีการสอบกลางภาคไม่แน่ใจว่า โรงเรียนทุกโรงเรียนจะสอบพร้อมกันไหมแต่ ยังไงก็ไม่เกินสิบสี่ไม่เกินสองสัปดาห์แรกของสิงหาแน่นอนไม่สัปดาห์แรกก็สัปดาห์ที่สองเนาะแต่โรงเรียนผมอะสัปดาห์ที่สอง ทั้งนี้ทั้งก็ ดูคลิปผมแล้วก็อย่าลืมเอาเวลาบางส่วนเนี่ยไปอ่านหนังสือด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวจะสอบตกเอาเนาะ แล้วก็หมั่นล้างมือดูแลสุขภาพด้วยนะครับเนาะระวังโควิดด้วยนะครับช่วงนี้น่ากลัวน่ากลัวด้วย ก็สำหรับนี้ก็ ขอบคุณแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักษาสุขภาพทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์จ้ะ